อืม ลืมถาดกับแซ่บเพิ่งก็ ปลา สวัสดีครับทาทา channel พ่อพ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมวันนี้พาพี่น้องมากินตำกุ้งสด สายบัวครับพี่น้องตำกุ้งสดสายบัวครับพี่น้อง น้ำปลาร้าข้นๆนัวๆคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยใส่สายบัวมันใส่สายบัว มีแนวที่บอกพี่น้อง <laughs> ลืมพี่น้องลืมไอ้ถาดใส่อันนี้โอ้ยกะสิย่างไปอีกกะสิเสียเวลาเนาะกลับไปอีกเนาะฟ้าวไม่เห็นหยังจน ล้นไปเบิดครับพี่น้องก็เลยใส่ถุงเลย <laughs> เทใส่ถุงเลยพี่น้อง ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อมันก็อาจจะแบบนี้ธรรมชาติของแท้เลย <laughs> นี่พี่น้องเทใส่ถุงเลยมีผักกาดสลัดแล้วก็ อ่าหน่อไม้ต้มพี่น้อง สลัดคอสก็มีปะลุยเลยพี่น้องก็เก็บแซ่บน้องกันขอโทษขออภัยหลายๆครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยโอ้ยตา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 ยมาเจ็บแซ่บกันครับผมตอนเที่ยงคือเก่าพี่น้องเอ้ยมา ข้ามถนนมากอะ อ้าวเริ่มถาดนี่วะสิกลับไปอีกก็จังจังไดเวลาหน่อยมา แซ่บคือเก่าพี่น้องวะ อืม ตำกุ้งสดสายบัวแซ่บเสยพี่น้องมามา อือ <laughs> ลืมลืมลืม วันนี้บ่ลืมส่วน ไปลืมทาน แซ่บเสยคือเก่าพี่น้องเอ้ย สดน้ำ ไปมากหลังคาไป โอ้ยจ่ายจ่าย แบบนี้มาไหวผิดพลาดผิดพลาด ผิดพลาดอย่างมหันต์เลย มันมีถาดดีแต่มีถุงครับมันจน คือสิบ่ได้กินนะพี่น้องนะ สิเก็บให้อยู่เด้อแกอยู่เก็บให้สะอาดอย่างดีแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ยน้องไม่ลวกมั้งเนี่ย เรื่อง อืมแซ่บพี่น้อง มา คักแน่แค่นอนพี่น้องเอ้ยโอ้ย หิวเข่าวจนสั่นหมดเด้อเลยเนี่ย หิวเข่าวเด้อบ่ได้หิวเราเด้อ พี่น้อง น้ำมันอยู่นี่เด้อน้ำมันอยู่นี่เด้อมันมันสิเหี่ย สองตัวเลยมั้ง ตำกุ้งสดพี่น้องแซ่บเสยมามา โอ้สั่น <laughs> อืม ลืมถาดกับแซ่บเพิ่งก็ ปลา ผัก เทียม หน่วยละสิบบาท อืม เนาะ เออ ไม่ได้น้ำตำหุ้งหลายๆพี่น้องไม่เห็น นี่แหละมันธรรมชาติของแท้ ครับอันนี้คือขมแท้ แดดจ้อง ลืม ลืมลืม ใส่กระเทียม ครับ โอ้แดดไล่คนเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยน้ำน้ำ โอ้เสียดาย อืม ครับคุณเจ้า ธรรมชาติของแท้ใส่ถุงกินเลย โอ้ หน่อไม้ครับเผ็ดเผ็ดบานห้อนท้องเบือดเบือด ยาปะ ขมขม ผักคือขมวะ อย่างนอกบ่ เกือบกิโลได้พลังกุ้ง ใส่ทำเนี่ย โอ้ย แซ่บไปอีกแบบนึงพี่น้องใส่ถุงกิน <laughs> กรอบดี ไอ้สายบัว เนื้อแตกเนื้อแตก แซ่บ สามรสเปรี้ยวหวานเผ็ด อืม เบิดแซ่บมึงยาวะ ปกติกินบ่เบิดเด้อ แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ คัก อ่า ไม่ได้ว่าได้ พักเขามานำ <laughs> เผ็ดดีใส่กันกับหน่อไม้เผ็ดเข้ากันเลย หน่อบักไง โอ้พี่น้อง อ่อนๆเลยเดี๋ยวนี้ สองจานพี่น้อง โอเค <laughs> ยึดผาดขออภัย ลืมกะละมัง <laughs> เอาพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามจากพี่น้องนะครับเด้อ คลิปนี้ขอโอกาสลาไปก่อนสวัสดีครับผม โอ้ตายตายตายลืมลืม